ไอ้หุ้มกันเลยรักกันหุ้มกันจ้ะป้าเจ๊บะสั่งป้าเนาะ
เอ๊
สั่งป้าบะลุยมันเลยมาลูก
ไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ป้าเจ๊เดี๋ยวป้าเจ๊ป้าเจ๊นะ
แอะแอะแอะมาเล่นรองเท้ามา มาเร็วมาเร็ว
เอ้ยได้อยู่ลูกบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
มา
ป้าฮะป้าเอ๊ะเอาอืมจริง
ธยามาหาแม่
หาแม่เร็ว
ทำไมอุ้มธยาไปที่แม่แล้วก็
เร็วเร็ว
โอ๊ย
เออดาดา
เป็นยังอะไฟ
เปิดเข้าไปกับพ่อนะ
นี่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  ไอ้นี่มือปราบมือปราบคุณพ่อเหรอคะ เขาส่งมาปราบคุณพ่อเหรอคะหืม
ช่วยเนาะช่วยกันกับปี
หืม
ไป แม่อันนี้คือจะเป็น แม่ แม่แม่เรียกธยา
ว่าจะไปเอาอาวุธละ
อ้าว
ปุ่น
ธยามาเอาอาวุธ เอาอาวุธเอาอาวุธ
มาลุยลุยกับปีศาจคิงคอง โอ้สู้ไปหาคิงคองแล้วได้ไหม สู้ปีศาจคิงคองได้ไหมสู้ปีศาจคิงคองได้ไหม
มามาธยาธยานี่ มา อ้าว ธยามาเอาอาวุธ เอาอาวุธเอาอาวุธ
มาลุยลุยกับปีศาจคิงคอง